มาดูฉากไตเติ้ลของหนังเรื่อง เด็กวัดนะครับถ่ายทำที่วัดแห่งนี้ ซึ่ง ผมน่าจะเห็นสัก 2-3 เรื่องแล้วนะครับที่วัดแห่งนี้ แต่ไม่มีข้อมูลนะครับว่า เป็นวัดที่ไหนนะครับถ่ายฉากไตเติ้ลนะครับ ของคุณ สุภาพประจวบเหมาะเป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณหวนรัตนงามนะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องเด็กวัดนั้นเข้าฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงนะครับเมื่อวันที่ 29 เดือนสิงหาคมปี 2512 นะครับวันนี้เราจะมาดู โลเคชั่นของหนังเรื่องนี้นะครับเห็นไหมครับ พระพุทธรูปใหญ่ๆนะครับสวยๆนะครับวัดแห่งนี้ ท่านใดที่พอจะทราบนะครับว่าเป็นวัดที่ใดนะครับก็บอกกล่าวกันมานะครับเป็นความรู้สำหรับ ท่านอื่นๆนะครับว่าวัดนี้เป็นวัดที่ใด แล้วก็มาถ่ายที่ โรงเรียนนะครับซึ่ง ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในบริเวณวัดหรือเปล่านะครับเพราะว่า แต่ละที่นั้นไม่มีการถ่ายให้เห็นป้าย นะครับเพราะว่านี่คือหนัง 16 มม.นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็มาถ่าย แถวแถว ถนนเจ้าฟ้านะครับ รถมาจอดอยู่ เชิงสะพานนะครับ ตึกที่เห็นอยู่ ด้านขวาแล้วก็เลี้ยวไปนี่ น่าจะเป็นที่เลี้ยวไปทาง กองสลากนะครับทางราชดำเนิน คุณเมตตารุ่งรัตน์ครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่มาพบกับคุณประจวบฤกษ์ยามดีแล้วก็ ยืนคุยกันนะครับแต่ว่าเป็นโลเคชั่นสำคัญนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เป็น อาคารนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่ง หอภาพยนตร์ ตอนเปิดเมื่อปี 2527 ก็มาอยู่แถวนี้ ด้านหลังเป็นพื้นที่ของ ท้องสนามหลวงนะครับเห็นวัดพระแก้วอยู่ลิบๆนะครับ ส่วนที่ ถ่ายหนังเรื่องนี้แทบจะไม่มี indoor เลยนะครับถ่าย outdoor ทุกเรื่องนะทุกตลอดเลยนะครับแล้วก็แต่เป็น outdoor ในลักษณะที่ เป็น outdoor ที่เป็นบ้านคนทีนี้มาดู location อีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นสี่แยกนะครับ รถราต่างๆก็วิ่งนะครับ เห็นไหมครับรถเมล์ เด็กขายหนังสือพิมพ์นะครับ รถเมล์สาย8เมล์ขาวในเลิศนะครับแบบนี้ นี่ครับรถในเลิศ รถเมล์ในเลิศ56 ปีที่แล้วนะครับภาพนี้ นี่คุณธมวิศวชาตินะครับ เด็กมาขายหนังสือพิมพ์เด็กเป็นน้อง นี่ด้านหลังนี่นั่นเสาชิงช้า วัดสุทัศน์นะครับแล้วก็กล้องแพนออกมารถเมล์ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่อยู่ เขาเรียกถนนดินสอนะครับ ถ้าตรงข้ามมาก็คือบริเวณของศาลาว่าการกทมในปัจจุบันนะครับ เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ <laughs> คุณเพชรราชาวราชครับนางเอกครับ แล้วก็มาถ่ายทำที่คลินิกของหมอนุกูลนะครับอยู่ข้างๆศาลเจ้าพ่อเสือ ไตเติ้ลเขาเขียนไว้นะครับแต่ว่าไปเวลาในคลินิกนี้เขาจะต้อง ใส่ชื่อ เป็นชื่อของ หมอก็คือคนนี้แหละครับคุณแก่นใจ มีนักนิตนะครับ ในเรื่องนี้เล่นเป็น เรียกว่าเล่นเป็นพี่ของคุณเพชรรา นี่คุณเพชรรานะครับ บางคนบอกว่าทำไมดูไม่ค่อยแต่งหน้า เรื่องนี้เล่นเป็นคนยากจนนะครับ ตอนนี้ก็มาขอยา มาบอกว่า แม่ป่วย ดูครับ หนังชื่อเรื่องเด็กวัดนะครับ 2512 เอกสมบัติเมธานีเป็นเด็กวัด ตอนหลังก็เป็นตำรวจนะครับ ก็สไตล์หนังนะครับหนัง16 มม.ในสมัยก่อนนั้นค่อนข้างยาว ผมเคยฉายเป็น เนื้อหาบางส่วนให้ดูแล้วนะครับแต่วันนี้จะเป็น ในส่วนที่เป็น location ของการถ่ายทำหนัง ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างนี้เขาก็จะเป็นถ่ายในโรงถ่ายนะครับแต่ว่า พอเริ่มยุคหลังๆนะครับ10ขึ้นมา2510ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ หนังไทยมักจะไปถ่ายตามบ้านคนตามสถานที่จริงนะครับแต่ว่า บางทีต้องปกปิดนะครับเพราะจริงๆเรื่องนี้นั้น เขาเรียกว่า เนื้อเรื่องนี่น่าจะเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูฉากอื่นอีกนะครับที่ตอนนี้อีกฉากหนึ่งคุณเพชรราชวราช เดิน ในเรื่องนี้คือเดินเหมือนจะ ตอนนี้เริ่มมีเขาเรียกว่าเริ่มมีฐานะดีขึ้น เดินมาเห็น คุณสมบัติเมธานีคุยกับคุณ เมตตารุ่งรัตน์ ก็เลยไม่อยากดูนะครับเพราะว่า คิดว่าสองคนนี้ชอบกัน วิ่งตามไปง้อนะครับ ถ้าเพชรราแต่งตัวสวยๆนี่ในเรื่องตอนหลังนี้จะถูกลอตเตอรี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังยากจนอยู่นะครับนี่เดินมาจะหางานทำ ดูครับ คนข้างหลังยิ้มเห็นเพชรรา รับสมัครพนักงานนวดหญิงคิดจะทำนะครับแต่ว่าพระเอกมาห้ามไว้ นี่มีครูฝึกให้ด้วยพระเอกจับไว้นะครับห้ามไว้ ไม่ให้ไปทำ แล้วมาดูฉากจบของเรื่องนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าถ่ายทำที่เพชรบุรีนะครับนี่น่าจะเป็น เขาวังที่เพชรบุรีเพราะว่าตระกูล ประจวบเหมาะนั้นอยู่เพชรบุรีคุณหัวรัตนงามก็มีโรงหนังอยู่ที่เพชรบุรี แต่ว่าวิธีการถ่ายทำนี้ให้สังเกตนะครับว่ากล้องนี่ไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควร น่าจะเป็นการถ่ายสต็อกเก็บไว้ให้เห็น งานทำบุญต่างๆแล้วทีนี้เขาตัดแปะบางฉากเข้าไปที่ว่าพระเอกกับนางเอกนั้น มาทำบุญใส่บาตรซึ่งสีของฟิล์มจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับแต่ว่าผมให้ดูเฉพาะฉากนี้แหละครับที่เข้าใจว่าถ่ายทำที่เพชรบุรีนะครับ